พี่แอนนี่พามาเที่ยว มาดูสวนส้ม สวนส้มเขาสวยสวย ภูเขา อุ๊ย ดูกล้วย กล้วยอะไรอะ ลูกสวยสวย ดูท่าถ่ายรูป ดูท่านางถ่ายรูป ส้ม ส้ม ส้มสวยสวย ดูเขาเก็บเมื่อไหร่ นี่น่าจะเก็บกินได้แล้วนะ ถ้าส่งไปกรุงเทพก็เก็บได้ มันจะย้อนแสงนิดนึง สวย สวยมาก เสียงลม
ถามป้าเขาบอกขวดน้ำอยู่ข้างในนู่นเนี่ย มันไม่โดนสวนส้ม
ไปเก็บส้มไปส่งกรุงเทพ
เจ๊พรนี่
ไปบ้านเจ๊
มีคนเยอะมาก
พร
เจ๊พอ เราเตย
นี่กาบ อะไรเยอะวะ นี่
พี่แอนนี่ พี่จอดรถสวยแล้วเหรอ
สวยแล้ว
จริงดิ
อย่างนี้เหรอ
แน่ใจนะ
<laughs> สวยแล้ว
ดูดิมันจอดรถเนี่ย
ต้นซากุระนะ วันนั้นพี่มาพี่ได้ต้นไฟนี่ไป3 ต้น ต้นเล็กนะกำลังเอาไปปลูกอยู่
มันมีว่ามันสีส้มหรือว่าสีขาว
สีเหลือง
สีเหลือง
ออกส้มอ่ะ
มันมีมะไฟขาวด้วยนะ
มาพักเหนื่อยก่อน
นางหายใจแหบ
ล็อกประตู
โอ้ สวยจริงๆทีนี้สวยจริง
ๆอู้
วิวสวยไหม มีบ้านต้นไม้อีกนะ
ๆสวย
ดูผลไม้สิ
มันใครอย่างนี้
อันนี้ต้นพีชนะ ต้นท้ออ่ะ ออกดอกนะต้นอะไรต้น
หายใจไม่ทัน
ต้นอะไรก็ไม่รู้
วันนั้นเขาบอกอยู่นะ
เออสวยนะ
วิวสวยไหม
ส่วนลิ้นจี่เราทำแบบนี้ได้ไหม
ที่เกียจถือเอาวางไว้ที่ก่อนก็ได้นะ
ครับ อ๋อนี่เหรอ
ใช่
เจ้าของยังอยู่ หอบหอบหอบ อย่างเงี้ยจะไปเที่ยวน้ำตกด้วย
เนี่ยแหละที่เขาชวนไปเที่ยวน้ำตกแต่ที่เดิน
ขนาด
ไม่ไหว
หนูไม่สบายนะหนูยังเดินได้ขนาด
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยดอกไม้สวยมากเลย
ปลูกกาแฟไปจับดู
ว่าไงเหมียง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซื้อมะพร้าวมาฝากด้วย
โอ้ยน่ารักมากเลยนี่ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ
มาแอวแถวนี้ที่นี่สัก2-3 เดือนอะไรเดือนเลย
อ๋อนี่ไปเด็ดกาแฟเหรอ
เอาคุณภูให้คุณภูหิ้วหน่อยเอากระเป๋านี่ให้คุณภูหิ้วหน่อย
ประมาณ5 โลเนี่ย ถ้าเต็มนี่7 โล
พับผ้าหน่อย
เนี่ยเขาชอบเขาบอกว่าเขาอยาก
อย่าบอกนะว่าจะ
ขอโทษขอโทษนะคะ
ให้ผม เป็นพรีเซนเตอร์อีก
เอากลับบ้าน
เออพี่เดี๋ยวเอามืออย่างงี้เอามือล้วงกาแฟสิ
แล้วเหรอ เอาถือดีๆถือนี่ก่อน
มา
โอ้
เอามือล้วงกาแฟ
อยู่กทมนี่อยู่แถวไหนคะเนี่ย
เออดอกไม้ออก
มีนบุรี
โอ้
เออ
บ้านแม่พรอยู่บางจาก
ยิ้มค่ะ เอาขึ้นมาอีกเอาขึ้นมาอีก
มันจะหกเดี๋ยวมันจะหล่น
เออยิ้มยิ้มยิ้ม
ไม่เป็นไรหล่นไหมต้องทำอย่างนี้สองมือค่ะเดี๋ยวนะ
เออสองมือเอาสองมือสองมือ
เดี๋ยวนะโทษนะ
อันนี้ก็คนกรุงเทพหลงมานี่
อย่างนี้ นี่นะเดี๋ยวนะค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อยู่แถวไหนคะอยู่กรุงเทพอ่ะ
เอาโกย บางจากพระโขนงเอามาข้างหน้าเลยก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหน้า
หู อยู่พระโขนงเลยเหรอ
ยิ้มค่ะ
สวยมากเลย
อืม
ในมือ
อืม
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 จ้างเขามาเดทไหมอ่ะ
แม่เด็ดคนเดียว
เออ
จ้างมาเดทไหมอ่ะจะได้มาเดท
สองคน
ส้มสวยมากเลย แต่นี่ลูกเบลอเลยเนี่ย
สีแดง
เป็นเชอรี่สีแดง มือคนสวยก็ดูไม่ได้เลย
นะพี่สู้เจ๊พรไม่ได้นะ
โอ้
จริงดิ
เออคุณ
ค่ะถ้าจะให้ดีดึงมาอย่างนี้แล้วก็เด็ดอย่างนี้ค่ะมันจะง่ายดึงกิ่งมาน่ะพอดึงกิ่งมาแล้วมัน
โอ้ย นี่กาแฟ
ไม่กลับพระโขนงเลยใช่ไหม
ไม่กลับแล้ว
ไม่ได้กลับแล้ว
ผมอยู่ มีนบุรี
โอ้ก็มีนบุรีก็มีญาติอยู่แถวนั้นเหมือนกันค่ะเมื่อก่อนย่านะพวกป้า
ผมอยู่มีนบุรี
ส้มมะเดื่อกัน
ก็ คนมอญ
ไข่ต้นเบลเลอร์เลยอะ
ไม่ได้ตากผ้าไว้
ไม่ไห่ใหญ่เลยเนาะ
อืม
ก็เจ๊พรน่ะเป็นคนชอบปลูกดอกไม้
คุณเก็บ
อะไร
แก้ตรงนั้นหน่อยเถอะ เดี๋ยวจะให
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป
้คุณเขาไปถ่ายรูปกับส้มไม่ตัดส้มเดี๋ยวจะพาเขาติดไปใกล้ๆเลี้ยง
โอ้ยกินข้าวโพดไก่กินข้าวโพด
ขอเนอะ
ไก่ตัดหญ้าข้างใน
อาหารลูกน้อง
ขอเนอะ
อะไรครับ
ส้ม
เก็บอะไรในบอลไม่เห็นอะไร
โอ้ขอบคุณค่ะได้เดินมาด้านหน้าหรือยัง
เจ้า
เดินมาด้านล่างเอารถจอดข้างล่าง
อ๋อ อ๋อ
วันนั้นเอารถมาวันนี้จอดข้างล่าง
อ๋ออ๋ออ๋อ น่ารักคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาปะ
หนักก็เปล่ากาแฟ
อ๋อสบาย
เดี๋ยวนะ
ชอบเลย
สบายครับ
โอ้โอ้สะพายหนักค่ะมา
สิ สะพายหนักมาก
ผมว่าถ้าไม่แพ็คนี่
โอ้ขอโทษ
ผมจะเอาขึ้นรถกลับบ้านแล้วเนี่ย
เราจะเอาขึ้นรถกลับบ้านแล้วเหรอ
นี่นะ
กิโลละ22นะที่กลุ่มเขาซื้อเนี่ย
หน้าหนูรู้มา
ตรงบ้านเขาก็น่ารักอ่ะ
มันเก่าแล้วค่ะเมื่อ
จ๋าเหมียว
ชอบอย่างเงี้ยแหละชอุ่บอย่างเงี้ยแหละ
ก่อนหน มโสดเขาอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ปรับปรุงแล้วพี่พรมา
ได้อย่างนี้ใช่ไหม
อย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างนี้เหรอสะพายข้างเหรอ
ไม่ใช่
สบายข้าง
สะพายข้างค่ะต้องข้างตลอด
แล้วเดี๋ยวมีครีมเราต้องแกะตัดี่
น อ่ะไปเลยค่ะ
ปลา
มีน้ำมะพร้าวทานได้ไอ้แก้วเต็มมาน้องแอนนี่ซื้อมาฝาก
อันเต็มพันนะอันเต็มพันเลย ไปกินแล้วนะ
เป็นคนไม่ค่อยพูด
อืม
แต่แม่เนี่ย
ไงเราก็ต้องคอยอย่างเงี้ยเพราะ
<laughs> ชอบดูท่า
มีเลี้
นี่ดอกอะโวคาโดนะ
ยงหมูเลี้ยงไก่ได้ด้วย
เลี้ยงไก่ชนค่ะเพราะว่าเขาชอบไก่ชน ตอนแรกก็รับไม่ได้หรอกทีนี้เราก็ต้องเข้าใจอะนะคนเรามันก็มีสองด้านเนาะเราก็ต้องเข้าใจเขาปรับให้เข้าใจว่า
ซ้อนแสงนิดนึงนะคะ
ปรับให้เข้ากัน
เขาก็บอกว่าไก่ชนเนี่ยถึงเราเลี้ยงมันเราไม่จับมันชนมันโตมามันก็ชนกันเองก็จริงเห็นนะชนกันโอ้ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ
นี่เขาเก็บใกล้จะหมดแล้ว
เนี่ย ต้นนั้นได้ค่ะอันนี้นะ
โอ้อันนี้เหลือง
เยอะๆต้นไหนที่เยอะๆใกล้ๆอ่ะเตี้ยๆนี้ก็ตัดได้ค่ะ
ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้คุณโบ
เนี่ย
อันไหน
นี่ไงกันไกลไหนหนาวอะสิ
ตัดนะ
ตัด
ใช่กันไกลไปไหน
อันนี้
ทำท่าหน่อยสิ
ตัดแล้วนะ
เนี่ยกาแฟด้านนี้ยังไม่ได้เก็บ
อี ตัดแล้วนะ
ตัดเลยไปหน่อยค่ะเราจะตัดสองครั้ง
ตัดตรงนี้นะ
ค่ะ
มากระสอบ
เนี่ยแล้วก็ตัดอีกทีนึง เดี๋ยวพี่ขวัญบอกตัดหัวจุกมันอีกทีเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเบียดกันแล้วมันจะช้ำวิธีการตัดส้มนะคะ
อ๋อ ตัดอีกทีหนึ่ง
ต่อสองรอบ
ตัดสองครั้ง เนี่ยเนี่ยค่ะตัดเลยตัดลงมาเลยค่ะ
อ๋อไม่ชอบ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 เลยเหรอ
มาเลย ค่ะ
ให้ไก่ไม่ชอบ
แบบนี้ค่ะ
เออ
ถ้าเราไปรับจ้างเขา
แต่เจ๊มาได้แล้วนะ
เก็บส้มอ่ะเราจะต้องตัดแบบนี้ให้ถูกวิธี
อ๋อ
เออมันจะได้ไม่แทงกัน
ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่เจอพื้นที่
อืม เพิ่งเข้าใจเนาะ
ตัดเลยค่ะตัดเลย
ม่วนเนาะน้องบีชอบไปทำบุญวันนั้นไปวัดไม่เจอกันน่ะ
วันไหนคะ
เมื่อวานใช่ไหมเจ๊พรไม่ได้ไปวัดหรอ
ไม่ช่วงนี้เจ๊พรขาเจ็บไงเข่ามันเจ็บ
อ๋อเออ
เมื่อวานไป
ก็เลยไม่อยากไปไหนอยู่แต่บ้านนะคะตั้งแต่พ่อเสียเนี่ยคือจิตตกหน่อยเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกว่าเรา
เออ อืม
อ๋อ
ยังไงก็ไม่รู้นะ
น้ำไม่ค่อยเยอะหรอกใช้แบบประหยัดประหยัดน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวมิเตอร์มันขึ้น กรุงเทพเขาบอกว่าเขาใช้น้ำที่กรุงเทพต้องใช้ประหยัด
เราลืมไปเอ้า อย่า นี่
เออ
กุศล นะ
เขาขับรถก็ไม่เป็นนะเวลาจะไปซื้อที่น้ำมะพร้าวเมื่อกี้นะไปซื้ออาหารนะเขาต้องเดินไปนะ จากนี้เขาต้องเดินออกปาก
โอ้ไม่
แล้วพี่ผู้ชาย
ซอยแล้วก็
โอ้
เขานะเขาจะขับไปตีไก่ทีนึงมอเตอร์ไซค์เก่าแล้ว
เออ เออคือ เป็นคนที่แบบ
เข้าไปเท่าแก่เลยนะ ถ้าลงนะตามคลิปเลยสิ
ผมว่า ผมว่านะ
ถ้าลงนะ จากบ้านต้นนะเอาข้างหน้าลง
เอาตูดลงสิ
เอาลงไหนเลย
หรือหลังถอยลง
เอาตูดลง
เอาตูนลงเหรอ
ใช่
แล้ว
ถ้าเอาหน้าลงไม่ใช่เด็กถ้าเด็กก็
เอาหน้าลงมาได้หรอก
หน้าก็ได้หลังก็ได้
มันเตี้ยแล้วนะ
โอ้หนักไหมเนี่ย
เอ๊ะส้มไม่ถึง10 ลูก
อ๋อตัดอีกสิ
จะเอามาฝึกเก็บส้มก่อน
ตัดอีกค่ะ
ไอ้เหรอ
อืม
แบบนี้
อืมพอไหมล่ะคะพอไหมล่ะ
ผมว่า
เนาะ พอ
พอ
มันนี่สองคนตายายนะทั้งทรายทั้งอิฐ ช่วยกันน่ะ เอาปู เดี๋ยวก่อน เอาเข้าเลยค่ะขอโทษนะ
นะกำลังเริ่มออกช่อ ก้มหัวก้มลง
เนี่ย
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ใช้ตัวของ
เพราะว่ามัน
โอ้ my god สวยมากเลย
เพราะว่าพี่สมพงษ์เขาเป็นคนตัวเล็กไง
มันก็เลยจะลักษณะแบบเนี้ย
คานเขาก็แต่เขาเดินรอดเดินผ่านนะ
เจ้าของสวนตัวเล็กตัวน้อยเขาก็เลยทำคานประมาณเนี้ย
อืม
ใครไหมเนี่ยมีพวงเนี้ยเพิ่งออกสีน้องอันนี้
ผักกาด
อ๋อ
<laughs> มีพวงเดียวเนี่ย
โอ้ยโซ
ใช่ค่ะ มันก็เริ่มทยอยออกแล้วบางพวงเนี่ยค่ะ เนี่ย
ถ้าเก็บนี่เราต้องเก็บพร้อมกันมา
เออ
เออมัน
ใช้เวลาปลูกกี่ปีอะ
อะไรนะคะลูก
ใช้เวลาปลูกกี่ปีค่ะ
โอ้จริงๆไม่เท่าไหร่เนาะมันไม่คุ้มอะค่ารถไปกับอะไรเนี่ยส่วนใหญ่
เราต้องส่งเราต้องขนไปให้เองเหรอ
ใช่โครงการหลวงนะคะเราต้องส่งขนไปให้ไปส่งเขาแล้วมันมีวัดค่าของความหวานมันอะไรมันยุ่งยากอะ่ะ
อ๋อ มีจุกจิกด้วยเนาะ
ใช่เราก็เนี่ยแหละบางคนน่ะน้องอันนี่พาเพื่อนมา
สวยเกินจริงนะเนี่ย
พาเพื่อน ช่อมันไม่มีเลย
ดูมันเธอ
รุ่นนู้นน่ะ
ค่ะ
เริ่มแล้วไง
อืม
นะคะ นั่นแหละเขาก็จะมี ชิปตัวชิปมาส่งเสริมตอนแรกของพรก็ไม่ค่อยยาวหรอกมันก็เหมือนว่าปลูกไปแล้วเราก็ ไอ้นั่นไปอะค่ะ
เดี๋ยวจะโทรมานัดล่วงหน้านะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอเค bye bye ปิดคลิป เด้อ
บ๊ายบาย
จ้า bye bye โอ้โห